จะสาย art สาย เอ็น เอฟ ที ยังไงก็ต้องมีเมาส์ปากกาที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครสนใจสายนี้ผมขอป้ายยา XP-Pen รุ่น Deco L Wireless หน้าแท็บเล็ต สิบคูณหก นิ้ว ซึ่งให้ผิวสัมผัสที่ยอดเยี่ยม มาพร้อมปากกา เอ็กซ์ ทรี รุ่นใหม่ล่าสุดมีความไวถึง สิบ เท่า ใช้ได้กับระบบปฏิบัติการ Windows Mac และ Android ผมลองใช้จริงแล้วเลยกล้าใช้คำว่าโคตรคุ้มกับราคาที่ต้องจ่าย ติดตามรายละเอียดและช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใส่โค้ด NECROSS ลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยก้าวเข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกโลกหนึ่งแล้วกันนะฮะที่ผมเนี่ยไม่เคยได้เข้าไปสัมผัสสักทีจริงๆเนี่ยโลกใบนี้มีมานานแล้วนะฮะนั่นก็คือการติดเซตไฟให้ LEGO นะครับคืออย่างที่ทราบกันนะฮะว่า LEGO เนี่ยเขาจะมีการผลิตไม่ว่าจะเป็น modular หรือว่าเซตนู้นเซตนี้อะไรต่างๆแต่ก็จะมีพวก third party นะครับหรือว่าทางฝั่งของจีนเนี่ยเขาจะชอบทำเป็นพวกแบบเป็น brick ที่มันติดไฟได้นะฮะออกมาเป็นชุดเสริมเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบเอออยากจะตกแต่งเซต original ให้มันมีแสงมีไฟอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต่อไอเนี้ยเสร็จอะต่อ Infinity Gauntlet เสร็จเนี่ยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันน่าเอามาลองดูว่าเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงผมก็เลยไปกดสั่งมาจาก eBay นะครับซึ่งจริงๆแล้วเซตไฟเนี่ยมันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะแยะไปหมดมีหลากหลายยี่ห้อมีทั้งแบบกดรีโมทปุ๊บมีทั้งแบบกดปุ๊บเปลี่ยนสีปั๊บมีทั้งแบบตบมือแล้วแบบไฟสว่างอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับแต่ว่าจริงๆชุดที่ผมซื้อวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นชุดที่แบบ basic นะฮะเพื่อที่จะซื้อมาลองก่อนแล้วผมเชื่อว่าการที่เราจะได้เห็นอัญมณีทั้งหกเม็ดนะฮะบนถุงมือ Infinity ส่องแสงได้เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าสวยดีนะครับแต่เดี๋ยวดูว่าของจริงจะสวยจะเหียกยังไงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะฮะคือเซตเนี้ยผมกดมาจากใน eBay เนี่ยก็ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับเจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะก็ส่งฟรีจากจีนมารอของประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับของก็มาส่งมาแบบเป็นถุงซิปล็อกอย่างนี้นะครับจะสภาพข้างในจะเป็นยังไงซึ่งซิปล็อกเนี่ยมีรอยฉีกนะแต่ว่าเอาจริงๆฉีกไม่ได้งงไหมนี่สามารถแบบแงะออกมางี้ได้เลยปึ๊บนะสำหรับของข้างในนะครับก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวไฟนะครับมันจะมีมี brick ฝังไฟอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลังถ่านดูจากขนาดแล้วเนี่ยน่าจะใช้ถ่าน Triple A สาม เอ ก็เล็กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือนะฮะดูซิคู่มือเขาเป็นยังไงอ่าเปิดมาปุ๊บก็บอกว่าให้เข้าไปดูการประกอบในเว็บนะฮะแล้วก็ใส่รหัส product เข้าไปข้างในเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีวิธีให้ว่าเราต้องแกะชิ้นไหนแล้วก็ประกอบยังไงนะครับคือ หลักๆรวมๆแล้วเนี่ยการที่จะติดเซตไฟเนี่ย LEGO เซตนั้นๆต้องต่อให้เสร็จก่อนต่อให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมารื้อทีหลังแล้วเอาไฟใส่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน เอาละฮะ ก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์ของการทดลองกันนะครับ ผมขอฝากโปรโมชั่นดีๆ เช่นเดิมนะฮะ กับส่วนลดของ Advice ถ้าคุณผู้ชมนะครับซื้อสินค้า ไอ ที ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วใส่โค้ด NECROSS ก่อนกดชำระเงินเนี่ย คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษไปเลย ซึ่งมันช่วยคุณประหยัดได้จริงๆนะฮะแถม Advice เนี่ยยังมีบริการหลังการขายครบวงจรนะครับ คิดถึง ไอ ที คิดถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวนะครับเอาละฮะ หลังจากที่ผมติดเซตไฟนะครับที่ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมระหว่างที่ผมกำลังนั่งต่อไปติดไปนะฮะ ตามตามคู่มือครับเขามีเขาจะมีคลิปเลยให้เราทำตามนะฮะ ระหว่างที่ติดไปเนี่ยผมก็มีความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกว่า เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ ทุกครั้งที่เราเราแกะ brick LEGO แท้ๆทุกทุกครั้งที่แกะออกมาเนี่ยมันจะมีความแบบ เราจะมีความรู้สึกจี๊ดๆในใจว่าทำไมเราถึงต้องเอาพลาสติกจาก third party แบบเหียกๆเนี่ยเข้าไปติดด้วยวะ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่แบบจะเลิกจะเลิกเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันมาขนาดนี้แล้วเนาะก็ลองต่อให้เสร็จนะฮะก็ให้มันรู้ไปเลยว่าต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะดีจะห่วยยังไงนะครับก่อนจะไปดูแสงนะฮะขอรีวิวเบื้องต้นก่อนคือระหว่างทางเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าไม่โอเคมากๆไม่โอเคที่หนึ่งคือ brick ตัวนี้ ตัวสีเขียวเนี่ย เห็นไหมสีมันไม่เหมือนกับเดิมสีเดิมมันจะสีนี้มันจะสีเขียวอ่อนๆแต่ว่าอันนี้คือแบบเขียวแบบเข้มปัดมาเลย คือสีแบบโคตรโดดเลยและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยคือการซ่อนสายไฟนะฮะผม คุณผู้ชมเห็นไหม มันจะมีสายไฟ แงกแงกแงกอยู่เนี่ยคือถ้าเกิดดูไกลๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดดูใกล้ๆมันก็จะแบบว่าเนี่ย คือสายไฟมึงโดดมาแบบ จัดๆเลยดำปึ๊ดเลยตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดผมวางไกลๆนะแล้ววางสภาพนี้ ไม่มีใครดูออกหรอกแต่ว่าเราก็จะรู้อยู่แก่ใจว่าโอ้มันมันมีความเหียกเนาะแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวไม่ชอบนะฮะส่วนตัวไม่ชอบเลยก็คือสี brick ที่เขาให้เราถอดออกไปแล้วเขา replace เข้าไปแบบคนละสีก็คือสีบริเวณ ตรงขอบมือ เนี่ยตรงเนี้ยที่มันจะเป็น brick ไฟเห็นไหมเขาจะเอาสีดำเข้าไปแทนที่ซึ่งสีเดิมเนี่ยมันจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะค่อนไปทางทองแบบนี้นะครับเนี่ยคู่สีที่เขาเอาไปแทนกันนี่อันนี้คือแบบดำปีเลย ตรงเนี้ยก็คือทั้งแนวเลย ไอ้ไฟบริเวณนี้จะเป็น brick สีดำหมดเลยนะครับซึ่งของเดิมมันเป็นตรงนี้ถ้าเกิดแบบมันไม่เป็นสีดำแล้วมันเป็นสีนี้เนี่ยแล้วเอาไปฝังไฟเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเออมันก็ยัง มันก็ยังพอแบบจะหลับตาข้างหนึ่งได้นะฮะซึ่ง ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็จะมีข้อเสียหลักๆอยู่สามข้อนะครับส่วน ตัวพลังงานนะฮะก็จะมีรังถ่านมาให้นะครับรวมถึงนี่สาย ยู เอส บี นะครับให้เลือกว่าเราจะใช้พลังงานแบบไหนที่จะทำให้มันมีไฟ ถ้าเกิดคุณมีตู้นะครับเป็นตู้ showcase ใหญ่ๆ แล้วก็เดินสายพลังงาน ยู เอส บี ไว้ทั่วตู้เผื่อแบบของเล่นอันไหนมีไฟก็เสียบไว้แล้วก็ควบคุมด้วยสวิตช์ตัวเดียวพอไปปะแปะ ไอ้นี่ก็น่าจะเหมาะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่มีแต่ใส่ถ่านก็ใช้แบบนี้แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยพอมันอยู่ไปนานๆมันอาจจะเกิดอาการแบบเหมือนถ่านบูดอ่ะคือน้ำน้ำมันจะไหลออกมาจากถ่านนะครับถ่านมันเน่านะฮะอันนี้ก็คือผมใช้ ยู เอส บี นะครับก็เดี๋ยวเอา power bank มาตัวหนึ่งไว้ลองเสียบเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าไฟที่ออกมาจะเป็นยังไงนะฮะเตรียมตัวเลย สาม สอง หนึ่ง ปามพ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 ึมพึมพึมพึมนี่อ่ะดูด้วยด้วยตาเปล่าจากในกล้องนะฮะไฟก็ดูแบบ สว่างดีนะครับซึ่งระยะนี้เนี่ยมันมันไม่มีทางที่แบบว่าจะมองเห็นอยู่แล้วว่าอุ้ยสายไฟมันพลุงพลังยังไงเพราะว่าไอสายไฟที่ ที่มันมาต่อเนี่ยคุณเห็นไหมคือดูจากกล้องเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยนะคือมันเล็กเล็กเส้นมันเล็กจัดๆนะฮะคือมันสามารถซ่อนได้แหละ ก็ถ้าเวลาติดก็วางไว้อย่างนี้นี่เออ ก็มองไม่มีใครมองเห็นแหละมันซ่อนง่ายนะฮะแต่ว่าไอ้ตรงตามตัวเนี่ยถ้ามองดีๆก็จะแบบก็จะเห็นลุงลางนะฮะโดยเฉพาะเนี่ยเม็ดสีเขียวเนี่ยถ้าเกิดมันมันเรืองแสงเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดปิดไฟปุ๊บอ่าชัดเจนดำปิดปีเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวนะครับยังยัง ยังรู้สึกว่าตัวเซตไฟพวกนี้เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับพวก modular พวกที่เป็นบ้านมากกว่าหรือเปล่านะหรือเปล่านะเพราะว่าด้วยความที่ทรงมันเป็นเหลี่ยมนะมันมันมีจุดที่แบบว่าเอาไว้หลบสายไฟได้เยอะเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าเกิดไปใส่ในแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นถุงมือแบบเนี้ยซึ่งเดี๋ยว Nano Gauntlet ก็จะมีขายนะไอ้พวกแบบ brick เรืองแสงไอ้ brick ไฟอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวมันก็คงจะมีขายแต่ว่า ถ้าเป็นอันนี้นะส่วนตัวผมผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมแกะออกดีกว่าผมเก็บแบบเดิมๆของผมดีกว่าเพราะว่า หนึ่งเลยผมเป็นพวก perfectionist ที่เวลาเล่น LEGO เนี่ยผมอยากผมอยากเก็บเก็บ brick แท้เอาไว้ อย่างเงี้ยดีกว่าแบบเป็น brick แท้แต่ไม่มีไฟก็ได้โชว์แบบอย่างนี้ก็ได้แค่นี้มันก็มันก็ทำหน้าที่ของมันแล้วครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะแล้วก็อย่างหนึ่งสองผมไม่ได้เตรียมตู้ display เอาไว้ว่าเออเดี๋ยวตู้เนี่ยเราจะทำแบบเป็นไฟเป็นยอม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 นะซึ่งถ้าเกิดมันมีการเตรียมไว้ตั้งแต่แรกมันก็คงจะเป็นการ showcase รูปแบบใหม่ที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ส่วนตัวผมก็ยังเชียร์ว่าถ้าซื้อมาแล้วมันเป็นไฟของพวกเซตบ้านเซตรถที่มันเป็นไฟหน้าอะไรเงี้ยผมก็ยังผมก็ยังเชียร์มากกว่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยมัน มันทำ brick ออกมาได้แบบว่า ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริงๆสำหรับผมนะแต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูเนี่ยก็ลองดูนะครับอันนี้คือผมลองให้ดูแล้วนะก็ถือว่าเป็นการโชว์แบบทางเลือกแล้วกันว่าเราจะซื้อมาใส่ไหมซึ่งก็แน่นอนแหละซื้อของจีนมันก็คือแบบมันก็เก๊อยู่ละมันก็แบบกือๆนะครับเพราะว่ามันก็ต้องลดต้นทุนไงใช่ไหมคือปกติอะผมว่ามันมันหาบิกแบบเนี้ยสีสีเดียวกันอย่างเงี้ยผมว่ามันก็หาได้แหละแต่ว่าเขามันมีผลกับกับต้นทุนด้วยเหรอมั้งมันก็เลยออกมารูปนี้นะฮะส่วนตัวก็ดูถ้าเกิดหลับตาข้างนึงมันก็โอเคอะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆมันก็ อืมเก็บเดิมๆดีกว่าเนี่ยฮะไฟ เนี่ยลองดู หกเม็ดเจิดจรัสคือมันก็สว่างอยู่นะมันก็สวยอยู่นะมันก็ทำให้โดดเด่นขึ้นกว่าเดิมอยู่นะอ่ะเดี๋ยวลองถอดให้ดูอีกทีนึง นี่ อันนี้มันก็จะเป็นสีแบบสีบริกแบบดาดๆเลยทั่วไปเลยแต่ว่าพอมันสว่างขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็ สวยงามตระการตาเอาละครับวันนี้ก็รายการรีวิวก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าการทดลองของเราเนี่ยมันมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่า บางอย่างที่เราเห็นว่ามันสวยเนี่ยมันพอเอามาเล่นจริงแล้วเนี่ยมันดีไม่ดียังไงซึ่งอันนี้ผมผมไม่ตัดสินนะทุกอย่างมันคือรสนิยมส่วนบุคคลที่เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกันไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ส่วนตัวผมก้ำกึ่งมากเลยผมรู้สึกว่าใจมันโหวงๆไงไม่รู้อะเวลาเวลามันมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วสายไฟนี่คือแบบโอ้โหถ้าดูใกล้ๆนี่คือแบบยับนะฮะแต่ก็ถ้าเกิดดูไกลๆมันก็มันก็โอเคอะ อืมเนี่ยมันดูห่างๆมันก็โอเคมันก็สวยดีไปจริงๆแล้วฮะขอลาด้วยอัญมณีทั้งหกที่เรืองรองนะครับเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะฮะก็ฝากติดตามด้วยกันละกันนะครับวันนี้ไปละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย